สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะ มาลองทำอะไรสักอย่างนะครับใน กับชามนะครับผม นี่นะวันนี้ผมก็เอาชาม PCX นะครับน่าจะเป็นปี 2020 ได้นะนี่นะ เนี่ย น่าจะเป็นปี 2020 นะครับ มาวัดระยะดูนะครับว่ามัน จะได้กี่มิลนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ ชามเดิมๆนะครับ อันนี้คือลูกค้ามาทิ้งนะครับถอดวางไว้แหละถอดแล้วพี่เขาไม่เอาแล้วนะครับพอดีผมเก็บมาเป็นข้อมูลศึกษาพอดี นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าสเปค ไอชามเดิม PCX เนี่ยความห่างระยะ ตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เนี่ย เบิกศูนย์เบิกของใหม่เนี่ยมัน ระยะห่างของสายพานเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ แต่เป็นเวอร์เนียนี่ก็เป็น เวอร์เนียพลาสติกนะวัดได้คร่าวๆนะครับอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับแต่ว่ามันก็วัดได้ในเกณฑ์ที่ ละเอียดพอสมควรนั่นแหละนะครับ ไม่มากนะครับ เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ยชามของมันจะเป็นแบบนี้นะทรงนี้นะครับ มันต่างจากของคลิกก็คือของคลิกมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้ นะ เนี่ย ตัวเสาก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นก็คือ จะมาวัดระยะนี้นะ เดี๋ยวผมบีบไว้ก่อนนะสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่ ลองนั่งทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ดูได้นะ เนี่ยผมก็จะวัดระยะดูก่อน คือการวัดระยะตรงนี้เนี่ยผมวัด ให้ดูเพื่อว่า เราใช้งานมันจะได้ใช้งานนานๆนะครับถ้าสมมุติว่าตัวนี้บีบ น้อยไปเนี่ย บีบแล้วเหลือน้อยเนี่ย มันจะสายพานขาดไวนะ อันนี้ผมวัดได้อันนี้เดิมๆเลยนะบีบเดิมๆเนี่ยมันน่าจะได้20นะครับผม20 20 20 21นะครับเต็มที่เลย21มิลนะครับผม เนี่ยตัวนี้วัดได้21มิลนะ อาจจะไม่เต็มร้อยนะจะประมาณ20กว่าๆ21มิลนี่แหละนะครับ เนี่ย แล้วผมก็ไป วัดองศามาเรียบร้อยนะครับวัดองศาเนี่ย15องศานะ ได้15องศา ข้างนี้ก็ได้15องศา นะ เนี่ย แต่ว่ามาบีบตรงนี้เนี่ยมันจะได้ น้อยกว่าของ คลิก125เดิมๆนะครับคลิก125เดิมๆน่าจะวัดได้ประมาณ22 22กว่าด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวเอาของคลิกมาวัดให้ดูนะครับ เนี่ยมาเจอของคลิกนะครับ คลิก125เดิมๆแบบนี้นะ นี้ของ PCX นะครับ PCX มันจะห่างๆหน่อยคีบมันห่างๆนะครับนี่ใบพัดมันจะถี่ๆหน่อยของคลิกนะ อันนี้ก็ เนี่ยเดิมๆ15 องศาเหมือนกันนะครับ15 องศา แต่ว่ามันจะ ใหญ่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ของ PCX เนี่ย ของ PCX มันจะใหญ่กว่านะครับมันจะใหญ่กว่าใบมันจะใหญ่กว่าแล้วก็วงกลางเนี่ยมันจะใหญ่กว่า นะครับนี่ของคลิกนะ นี่ของคลิกจะลองวัดให้ดูว่ามัน จะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดดู นี่ยังไม่ได้แต่งนะชามเดิมๆไม่ได้แต่งทั้งนั้นนะครับ ดูวัดได้เท่าไหร่ตัวนี้นะ ตัวนี้วัดได้นะครับ22นะครับผม22ครึ่งนะครับ20ประมาณ 22.5 มิลได้นะครับ ประมาณ 22.5 มิลนะครับตัวของคลิก125นะ 22.5 มิลห่างกัน 1.5 มิลนะครับ คือเนี่ย สรุปแล้วคือ ผมสามารถ เอาของ PCX มาใส่ของคลิกเนี่ย125เนี่ย สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ ไม่ต้องปรับแต่งองศานะครับเพื่อรักษา สายพานนะครับเพื่อให้สายพานมันใช้ได้นานที่สุดนะครับนี่นะ อะไรครับนี่ผมวัดให้แบบว่า ให้ละเอียดแล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ สามารถปรับแต่งเองได้นะนี่ผมวัดได้เนี่ยเต็มที่เลยเนี่ย20 21นี่แหละเต็มที่21นะครับจริงๆมัน20กว่านะครับที่มันขึ้นนะ ส่วนที่ผมจะปรับก็คือ จะปรับร่องนี้นะครับ จะปรับบาร์นี้ขึ้นมาเฉยๆนะครับปรับบาร์นี้นะครับปรับบาร์นี้บาร์นี้บาร์นี้นะครับ ตอนนี้นะ ผมจะใช้ชาม PCX ใส่กับคลิก125รถผมเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้วัดความเร็วนะก็ ถ้าทำให้มันวิ่งดีขึ้นมาเฉยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ขับรถเร็ว นะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมก็จะ ปาดจุกลงไปประมาณ1 มิลนั่นแหละให้มันได้ ปาดลงไปสัก1 มิลนะครับเพื่อให้ไอ้ตัวเนี้ย เพื่อให้การบีบตรงนี้นะครับมันได้20พอดี ตรงนี้นะกล้องอาจจะไม่เห็นหรอกนะครับขอโทษด้วยนะครับ ให้มันได้20พอดีนะตำแหน่งที่บีบเนี่ยผมจะทำจุกลงไป ประมาณ1 มิลนะครับ นี่ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะว่ามันจะใส่ได้พอดีไหม นะ นี่นะ แนวทางการปรับแต่งนะครับถ้าชาม ไอ้คลิกเนี่ยมันทำยากเอาชาม pcx มาใส่ นะแล้วก็ ใช้ บูทเนี่ยเดิมบูทเดิมนะครับ บูทเดิมนะครับใช้บูทเดิมพอนะ แล้วก็ใส่เนี่ย ชาม pcx เข้าไป แบบนี้นะครับเนี่ย พอดีเลยนะครับไม่ชนไม่อะไรเลยด้านหน้านะ เดี๋ยวผมทำออกมาเดี๋ยวผมจะ มาบอกนะครับว่ามันวิ่งดีไหมนะครับการออกตัวการอะไรเนี่ยมันวิ่งดีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขอเวลาทำก่อนนะครับผม นะผมก็ได้ ดอกหัวนี่มานะครับหัวกัด แบบบ้านๆนะครับผมก็คือ นี่เลยไม่มีมิลลิ่งใดๆนะครับ นอกจากมือ บามันออกเฉย นะแค่นี้ก็ บ่ามันออกไปแล้วนะครับ มันมีบ่ากั้นนะครับ มันหมุนไม่ถึงนะเอาออกแค่บ่าเฉยๆนะออกแค่ติ่งเฉยๆนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่กล้องอาจจะไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ นี่นะก็ถือว่า ออกแล้วเดี๋ยวผมเอาตะไบมาลูบๆหน่อยนึงนะครับ นะ หลังจาก นั้นได้แบบนี้นะกระถูนะครับ ตะไบนะครับตะไบเล็กๆนะ ถู เก็บนิดหน่อยใช้เองนะครับไม่ต้องสวยมากมาย นะครับ ใช้เองนะครับเอาแค่ ขับมันขึ้นนะครับผม วิ่งดีแน่นอนนะครับจากการ วัด นะครับคือยังไม่ได้ทำขึ้นมานะ ยังไม่ได้ลองเลย เนี่ย นี่ติ่งยังไม่พ้นเท่าไหร่เลย เนี่ยตอนนี้ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับในการ ปาด ตัวนี้นะ ผมก็ใช้เครื่องกลึงเล็กของผมนะแล้วทำเอานะครับทำจุกออกมาประมาณ1 มิลนะครับผม1 มิลเองนะ เนี่ย แล้วก็ด้านหลัง เนี่ยผมก็ แต่งร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้เม็ดมันวิ่งลื่นสะดวกนะครับ นี่นะชามเดิม PCX นะครับ ปีประมาณ 2020 นะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ปาดจุกตรงนี้ประมาณมิลนึง ให้มีจุกประมาณ1 มิลนะครับแล้วก็ ด้านนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับด้านหน้าชามองศาไม่ได้ปรับนะครับ แล้วก็ปรับแต่ร่องเม็ดเฉยๆนะ เนี่ยเดี๋ยว มาวัดดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมเอาจุกเข้าไปแล้ว ประมาณมิลหนึ่งดูมันจะเหลือประมาณเท่าไหร่ ขออภัยในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ นี่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ โอ้เข้าไปเยอะเหมือนกันนะ19 มิลครึ่งนะครับ 19.5 ถึง 20 มิลนะครับผม น่าจะเข้าไปประมาณ 20 มิลนี่แหละนะครับ 20 มิล ได้ 20 มิลเป๊ะนะครับเอาออกไปประมาณ 1 มิลนะ เนี่ยให้เหลือจุกประมาณมิลหนึ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวล้างก่อน ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็สายพานเนี่ยผมใช้ นี่นะ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัว K36 นะครับนี่นะ M24 อันนี้นะ M เขียนว่า M24 นี่แหละของคลิก150นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะ สายพานแท้คลิก150นะครับ เนี่ยของแท้มันจะมีหยักๆแบบเนี้ย แถบเนี้ยมันจะเป็นหยักๆสีมันจะเป็นหยักแบบนี้ถ้าเป็นของเทียมมันจะเป็นสีค่อนข้างเรียบเลยนะครับสังเกตได้ง่ายๆคือสีมันจะเข้มมากสีมันจะ ไม่เคลือบอยู่กับสายพานแบบนี้มันสีมันจะแน่นมากกว่านี้นะครับ นี่ของแท้นี่สีเนี่ยมันจะบางๆ จะเห็นรอยแตกของสายพานนะครับผม สังเกตแบบนี้นะ นี่ของแท้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดแล้วลองใส่ดูไม่รู้ว่าจะนั่นดีไหมแล้วก็รอบเกียร์มันจะสูงแค่นั้นเอง รอบเกียร์น่าจะสูงอยู่ประมาณช่วงบนนี่แหละเพราะว่า ชามก็ทำมาสูงนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะวิ่ง ดีหรือเปล่านะครับแล้วก็ สายพานเนี่ยของคลิก150เนี่ย มันก็จะยาวกว่า ของคลิก125อยู่นะครับ ยาวกว่าของคลิก125อยู่นิดนึงนะครับ นะคลิกก็เป็นคลิกตัวแรกรุ่นเก่านะแต่ว่าเราก็ ปรับแต่งให้มัน เครื่องยนต์มันเนี่ย ตามยุคตามสมัยได้นะครับเพื่อเป็นการขับขี่ที่ smooth ลื่นนะประมาณนี้นะ ให้มัน smooth มันลื่นแหละนะครับ แล้วก็พวกคอยหัวเทียนเนี่ยผมก็ เป็นคอยหัวเทียนแต่งแหละแต่ว่า ใส่ไปก็ คล้ายๆเดิมนะครับผม ไม่รู้ว่าเกิดประโยชน์หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะใส่ ของเดิมเข้าไปแหละสายแล้วก็หัวพวกนี้นะ เดี๋ยววันนี้ลองแค่ชามนะครับแค่ชามแล้วก็สายพาน นะครับผม ใส่เป็นของ150เข้าไปนะครับ นะอันนี้เป็นชาม PCX นะครับ pcx150 ประมาณปี 2020 นะครับแล้วก็ ไอสายพานเนี่ยเป็นของคลิก150นะครับ คลิก150ไอตัวรหัส K36 นะครับนี่นะ มันก็จะ ยืดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าน่าจะได้นะครับน่าจะได้อยู่นะ มันจะฟัดอยู่หน่อยๆนะครับมันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ นะเดี๋ยวมาลองขับกันดูเพราะว่าองศาชามเนี่ยเป็นองศาเดิมนะครับคือเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพื่อที่จะรักษาให้สายพานเนี่ยใช้ได้นานๆนะครับผม แล้วก็มีความ บิด มีความแรงว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดเนี่ย ไล่เม็ดค่อนข้าง ไม่เบาเท่าไหร่ประมาณ12 กรัมกับ8 กรัมนะครับมี8 กรัมกับ12 กรัมนะที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยน่าจะไม่ฟัดนะครับไม่ฟัดนะ สายพานแท้นะครับ เนี่ยน่าจะวิ่งดี โอเคเดี๋ยวผมประกอบแล้วผมไปลองขับดูเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะก็หมุนตรงดีนะ เนี่ยส่วนคอยก็ใช้คอยเดิม ส่วนคอยด้านในนะครับ คอยด้านในใช้คอยเดิมแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับ นะก็สังเกตดูอีกแบบอีกอันนึงนะคือสายพานเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่สูง นะครับเนี่ย สายพานรอบหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่สูงน่าจะอยู่ถ้าเป็นเกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์2แล้วไป นะ ถ้าอยู่เป็นเกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์2นะครับไม่ใช่เกียร์1นะเวลาออกตัวน่าจะ ไม่รู้ว่าจะช้าหรือจะเร็วแค่ไหนเดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะนิ่มมือมันจะ smooth มือหรือว่ามันจะ มีอัตราเร่งที่ดีหรือไม่นะครับเดี๋ยวลองขับ แค่ในซอยนั่นแหละนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะฮะ หลังจากไปลอง test มานะครับลอง test มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเป็นแบบไหนนะ คือ หลังจากลอง test มาแล้วเนี่ย การออกตัวเนี่ยมันจะเป็น แบบ รถเดิมๆนะครับแล้วก็ หมุนคันเร่งนิดเดียวนะ หมุนคันเร่งนิดเดียวนี่รถ สามารถ วิ่งได้เลยนะครับ แดด หมุนคันเร่งนิดเดียวรถสามารถวิ่งได้เลยแล้วก็ มัน ก็เหมือนชามเดิม ของคลิกนะครับ ในอัตราแบบเรากระแทกเนี่ยเราจะเร่งเนี่ยมันก็จะ ไม่ทันใจมันจะขึ้นเป็นรอบนั่นแหละนะมันก็จะช้านะครับเพราะว่ามัน ชามมัน15องศานะครับมันก็เลยขึ้นช้าน่าจะประมาณนั้นแต่ว่าในรอบปลายยังไม่ได้ลองนะครับแค่ลองวิ่งในซอยเฉยว่ามัน วิ่งได้ไหมนะครับเห็นไหม รถก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ คลิกตัว แรกนะครับ นี่ก็มีพอซ่ามาแจมนะพอซ่ามาแจมคันหนึ่ง นะครับพอซ่าไอ้นี่เฉยนะ เปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางหน้านะครับ แต่ว่าที่ร้านไม่มีเครื่องเปลี่ยนนะตอนนี้นะเอาไปเปลี่ยนที่ร้านข้างนอกให้เขานะครับ เปลี่ยนยาง หน้าหลังนะครับ ในคันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ ปรับแต่งชาม ไอ้ PCX ใส่กับคลิก 125 นะครับ ใส่ได้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า คันเร่งเบามือนะครับ ตอนออกตัวใหม่ๆนะเอาเบามือเลยนะครับ ต่อคันเร่งปุ๊บหมุนเลยนะครับผมใคร ชอบขับขี่แบบ smooth smooth ลองทำดูเองได้นะครับ นะใส่คลิก 125 นะครับ กับชามแต่ง pcx 150 โดยที่แต่งเองนะ โอเคครับยังไงเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการทดลอง ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันใช้ได้จริง ๆ นะครับ